มีเจ็บและมีตายอยู่ได้บ่พอร้อยคนจักเถื่ออยู่ได้บ่พอร้อยปีแม่ เพิ่นว่า10 ปีนี่อาบน้ำบ่หนาว20 ปีนี่เล่นสาวบ่เบื่อ30 ปีนี่ตื่นก่อนไก่40 ปีมาแต่ให้ถอดขา50 ปีมาแต่หน้าถอดโพย60 ปีเป่าคุยกะบ่ดัง70 ปีตีละครั้งก็บ่มวน80 ปีนี่นักหวกแล่นมาหู90 ปีพี่น้องมาดูให้ตัว อัน100 ปี110 ปีเท่ากับพ่อตายพ่อเท่ากับพ่อตายแม่เอ้ย สังขาราสังขาร สังขารเอ้ย สังขารคนบัดย่ำเท่า ย่ำเมื่อเบิดแห้งไป ลูกเต่ากระเดียงนาย เลี้ยงลูกมา ได้เป็นเจ้าเป็นนายไปสองผู้เฒ่า ได้น้ำงอสองแต่ทาง โอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ ละนา ละมาบัดนี้ย้ำชีวิตพ่อแม่คอยถอยอ่อนเบิดแห้งร่างกายเคยแข็งขันกระรวงลอยน้องไปนา จังแม่นหูตาเท่าผมขาวเขียวกะลอน บ่คือตั้งแต่ก่อนเหือแห้งหลายเลี้ยงลูกเต้าบ่เคยท้อว่าท้อใจ ลูกหลายคนพ่อแม่เลี้ยงใหญ่ได้ให้อยู่อย่างน้อยกินดี พ่อแม่เพียรคอยคิดคอยเพียรถนอมเลี้ยง ทั้งหัวควายอยู่ในคอกพ่อแม่ไข่ส่งให้ได้เรียนรู้ผู้สุเนียว เบิดไปแล้วก็บ่แล้วทั้งพ่อแม่บ่เสียดายหวังเพิ่งพาลูกตอนตายเพิ่งพาเวลาเท่า บัดหาตกเดี๋ยวนี้ลูกได้ทำงานนี้ ลูกได้มีเงินใส่สั่งลาไล ทิ่มพ่อแม่ ลืมผู้บังเกิดเก่าคุณเจ้าว่าอยู่ใส ถึงยามนอนแม่นอนให้ เมื่อคำไปลูกไต่งอน อ่อนสอนเด้ลูกคำเอ่ย แม่ยังคอยอยู่เด้อ คอยหอดมือสิ้นใจ ชาวบ้านหามเข้าภาษาซีนมาลูกบ่นอน คิดไปหลายผาแดงโท นั่งเจ้าขอมือเก่าแขน ตั้งไปแงนเบิ่งเดือนดาวได้นั่งเศร้าแต่เขา มื แม่หมดเนื้อหมดตัว ลูกสั่งมาปาทิมเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์เลยบ่หูคุณพ่อแม่ ลูกคำเอ๋ยหวังเพิ่งเจ้ายังเท่าเก๋พ่อแม่เท่าแก่แล้วบ่มีหมองปองสิหาง ถึงยามนอนแม่ขอวอนเทพไทยเทวราชน้อยอินทา ขอให้นิ่งลงมา มารักษาหนอภายใจ ขอให้โดนบันดาลให้ ในจิตใจลูกของผู้ขานี้ ให้ลูกคิดหอดพ่อ ให้ลูกคิดหอดแม่ ย้ำพันหามเข้าปราสาทมามองหน้าแม่เนี่ยเด้อ แม่เนี่ยเด้อ โอ้ย นี่น้อง ผู้บ่มีลูกก็คือสิบ่ฮู้จักดอกเนาะแม่เนาะ เลี้ยงลูกมาพาลูกใหญ่บุญคุณพ่อบุญคุณแม่ บุญคุณพ่อนี่มี21บุญคุณมารดานี่12คุณนางโคศก39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระพุทธพระธรรม18คุณพระสงฆ์กบ14คุณพระอริย14คุณพระอุปสา23แต่ว่านั่งอยู่นี่ไม่รู้จักบุญคุณพ่อบุญคุณแม่ในบ่เนาะ อันผู้ทายอยู่บ้านก็ยังก้อยอยู่เด้อสร้างน้ำทำบุญสร้างศีลกินทานคือเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นฟังสิบอกอีกครั้งอย่าเสียนังฟังเฉยให้เจ้าเลยมาฟังที่ใจจำไว้ ละบุญบุญนี้คือธรรมศาสตร์ตั้งให้จิตใจให้เต็มอิ่มทำให้ใจปราบปลื้มแนวเศร้านั้นบ่มีบุญบุญนี้ก็หากอยู่ตัวเฮา อยู่ในไตรทวารสามให้ปล่อยวางในเรือทาน อยู่กายทวารหนึ่งอยู่วโนทวารหนึ่งอยู่วาจีทวารหนึ่งฟังให้มันลึกซึ้งไปเมื่อบ้านแล้วชื่อเอา อย่างที่สองนี่ละเจ้าได้แค่บ่ทำผิดส่วนมโนความคิดส่วนใจระวังไว้คือหนึ่งบ่โกรธสองบ่โลภสามบ่หลงผู้เฒ่าบอกไว้มีสามข้อดอกส่วนใจทั้งวจีบอกไว้มีอยู่สี่จำสาเรียกวจีสุจริตบ่ผิดบ่ดีทั้งวจีคำนี้ให้สังวรในรู้ก่อนเรียกวจีสังวรเรียกวจีสี่ข้อไว้โดยย่อพิสดาร คือหนึ่งบ่เว้าคำเท็จคำตั๋ว สองบ่พูดจาหายั่วเยาะยงชาวบ้าน สามบ่มีวาจาต้านสู่มนต์คำหยาบ สี่บ่พูดคำเพ้อเจ้อเด้อเจ้าให้เจือเอา ร่วมกันเขาเรียกว่ากรรมบถ 10 ประการกำหนดให้ปล่อยวางเด้อท่าน นอกจากนี้ยังมีคำนี้ให้จิตใจบริจาค ภาวนาอีกด้วย โอ้ยทางด้าน แม่นสนใจ โอ้ยทางด้าน แม่นสนใจ พ่อลุงเอ๋ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละนา